วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้าง วิดีโอหรือว่าคลิป ง่ายๆนะครับ ด้วยการผสม ระหว่างภาพนิ่งกับ GIF นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ มันก็จะได้ภาพใหม่ที่สวยขึ้นมานะครับ ใช้ งานง่ายๆด้วยแอป capcut นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังใช้ตัวฟรีอยู่ ถ้าใครใช้ตัวฟรีหรือว่า ตัวโปรเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ มันก็มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ครับก็มาทำกันเลยนะครับ คราวนี้เมื่อเราเข้ามาที่หน้าแอป capcut แล้วถ้ายังไม่เจอหน้านี้ก็กดที่กรรไกรนะครับที่คำว่าแก้ไขนะครับ พอได้หน้านี้เสร็จแล้วให้เรามากดที่โปรเจกต์ใหม่นะครับไอ้กรอบสีฟ้าใหญ่ๆนะครับ กดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ ให้เราเลือกรูปภาพมาก่อนนะครับ ให้เลือกรูปภาพมาเสร็จแล้วก็กดเห็นไหมครับสีฟ้ามันจะมีคำว่าเพิ่มด้านข้างนี่นะครับ ก็กดเข้าไปเพิ่ม ต่อไปนะครับต่อไปให้เรามาเลือกอัตราส่วนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เลือกอัตราส่วนนะครับ กดเข้าไป ให้แนะนำให้เป็น9:16นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยขยายนะครับ ก็ดูว่า จะมุมไหนของภาพนะ เสร็จแล้วก็ติ๊กที่ถูกนะครับ อันนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะนำกิฟมาซ้อนเข้าไปในนี้นะครับ ก็ให้เรา แตะที่ตัวนี้เลย ภาพซ้อนเห็นไหมครับ แตะเข้าไป แล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอากิฟมา แล้วก็ เพิ่มเข้าไปนะครับ คราวนี้เราก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยนะครับ ลากให้เต็มนะครับ ลากให้เต็มไปเลยนะครับ จะสังเกตว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ 5 วินาทีนะครับ 5 วินาทีเราก็ แตะไอ้ตรงแถบ ของภาพนะ แตะเข้าไปให้มันเป็นกรอบสีขาวเห็นไหมครับ เสร็จแล้วตรงปลายกรอบเนี่ยเราใช้นิ้วของเราเนี่ยนิ้วชี้เนี่ย แตะเบาๆแล้วก็ลากมานะครับ ดูว่าให้มันได้ กับตรงนี้นะครับ เนี่ยพอมาได้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ใครจะเอาออกหรือไม่ออกก็ได้นะ ถ้าเอาออกก็ให้แตะตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมเสร็จแล้วก็ลบออกไป ก็จะเหลือแต่ตัวนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ให้เรานะครับ ให้เรา แตะมาที่ตัวนี้เลยนะ แถบของกิฟเนี่ยนะครับ ให้เราแตะที่แถบของกิฟนะครับ พอแตะไปแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่า ผสมนะครับ จะมีคำว่าผสมอยู่นี่ นะครับ ผสมก็ให้เราแตะเข้าไป ก็ดูว่าเราต้องการแบบไหนครับนะครับ ดูว่าเราอยากจะได้แบบไหนก็แตะเลือกไป นะแต่ที่ผมจะแนะนำก็คือตัวนี้เงาเนี่ย เงาไหม้นะครับ เงาไหม้ตัวนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ ปรับเห็นไหมปรับตัวนี้ลง เสร็จแล้วก็ติ๊กที่ถูกนะครับ คราวนี้เราก็มาดู ตัวมาดูภาพใหญ่กันนะครับ แตะดูนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เราทำขึ้นมาจาก ภาพนิ่ง บวกกับกิฟ เราก็จะทำเป็นภาพประมาณนี้ครับ จางๆนะครับ มี ฉากหลังเป็น รูปภาพ ฉากหน้าเป็นกิฟนะครับ ก็เราก็จะได้ประมาณนี้ จะหนักเบานี่แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะ ใช้ไอ้ตัวเนี้ยหนักเบาแค่ไหนแล้วก็ปรับเอาไอ้ตรง ไอ้นะ จุดที่เขาให้เราปรับนะความเข้มความ อ่อนนะครับครับ วันนี้ผมก็ แนะนำนะครับไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับวิธีการผสม ระหว่างภาพและคลิปนะครับ เพื่อที่ให้เป็นคลิปใหม่ของเรานะครับ วันนี้ผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็สวัสดีนะครับ